สวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube นะครับ สวัสดี ไปยัง เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง ฉลองชัยชอบรีวิวเสมอมานะครับผม ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม เมื่อกี้กล้องมันมัวนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ มาอัปเดตพืชผักสวนครัวกันสักหน่อยครับ <coughs> ถั่วฝักยาวเหลือแต่ต้นแล้วครับ <laughs> ตัวตัวตัวเมล็ดเอ้ยใช่ ผลผลิตได้เก็บไปกินหมดแล้ว <laughs> นี่ครับผมก็ มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ออกไปไหนก็ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะแล้วก็มา เอ่อ ซื้อ ของกินมันก็ลำบาก แล้วก็ต้องมาทำกินเองอย่างนี้แหละครับ จริงๆปลูกถั่วตรงนี้นะครับ ไม่กี่ไม่กี่เดือนก็ได้กินแล้วนะครับผม ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็ได้กินแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถั่ว ไม่ว่าจะเป็นแตงแตงกวา นะครับ แล้วก็ มะละกอ เดี๋ยวมะละกอยังไม่เป็นลูกนะ มะละกอยังไม่เป็นลูกดี นะครับ ก็ โอเคนะครับผม นี่นะครับก็ต้นมะละกอ เอ่อตอนนี้อยู่นอกกระถางนะครับ อยู่กับพื้นดินเลย ก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะนี่ ประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็น ทางนู้นก็จะเป็นใบแมงลักนะครับ ใบ กะเพรา ตะไคร้นะครับผมมีครบสูตรเลย นะครับ นี่แหละครับผม วิถีของ <coughs> ผักปลอดสารพิษครับผมไม่ได้ ฉีดยาแต่อย่างใดนะครับ แต่มีปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยได้เร่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ก็ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผม วันนี้เราเรามากับเจ้า Samsung Galaxy Note เก้า นะครับแล้วก็ ถือเป็นการทดสอบกล้องด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะเก่าแต่เขาก็เก่านะครับ อ่ะดูฝั่งนู้นแล้วก็มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ครับดูครับดูครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เอามาฝากกันในในช่วงนี้นะครับผม ก็มีมากมายหลายอย่างด้วยกันนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผม ตามผมมาเลย อันนี้ยังไม่โต เออ ยังไม่เต็มนะครับ นี่ก็ ทางนู้นนะครับเป็นชะอมนะครับผมชะอม ครับนี่ครับก็จะประมาณนี้
ทำไมเหลือนิดเดียวเอง ฮะ
ชะอมครับก็เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆเลยครับผมก็นี่ครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทำคลิปยาวๆก็น่าเบื่อเนาะเราไม่มีอะไรให้เล่นเยอะ นะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องฉลองชัยชอบรีวิวนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาขอบคุณ นะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ